สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเกิดผลเดือดทวงสัญญาอจฉริยะจำที่คุณยกมือไหว้ขอโทษผมได้หรือเปล่าทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ขอความระบุว่า คุณอัญชริยะคุณลืมสัญญาที่ให้ไว้กับผมต่อหน้าศาลหรือเปล่าครับที่คุณยกมือไหว้ขอโทษผมและรับปากผมว่าจะไลฟ์สดผ่านช่องคนอันเมืองทายขอโทษผมตั้งแต่เมื่อวานที่คุณนำความเท็จมาฟ้องผมจนผมต้องฟ้องคุณกลับในข้อหาร่วมกันฟ้องเท็จกับทนายของคุณก่อนสืบพยานคุณแถลงต่อศาลยังไงผมก็เชื่อใจคุณตามนั้นซึ่งเรื่องคดีผมให้อภัยคนละยินดีถอนฟ้องให้คุณทันทีคุณจงใจหรือหลงลืมที่ จะไม่ไลฟ์ขอโทษผมตามสัญญาผมลูกผู้ชายทําตามสัญญาไม่ดําเนินคดีกับคุณต่อและผมทวงสัญญาแบบลูกผู้ชายคืนจากคนชื่ออัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์แค่นี้ครับท่านผู้ชมะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ